ผู้หญิงเริ่มกังวลว่าอายุเพิ่มมากขึ้น ผิวย่อมมีการเสื่อมสภาพตามวัย ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาติ เราไม่สามารถเลี่ยงได้เลย บางครั้งถึงกับไม่มั่นใจที่จะออกไปข้างนอก เพื่อเจอกับแสงแดด เพื่อนชวนไปเที่ยวช่วงซัมเมอร์ ก็ต้องพลาดความสนุกช่วงนั้นไป เพราะกลัวว่าจุดด่างดำ ฝ้า กระ จะยิ่งเพิ่มขึ้นมาทำร้ายผิว แต่ปัจจุบันด้วยวิวัฒนาการทางการแพทย์ มีนวัตกรรมที่ช่วยฟื้นฟูผิวหน้าให้กลับมาอ่อนเยาว์ได้อีกครั้งค่ะ
ผิวหนังที่เริ่มเสื่อมโทรมนะคะ ก็มีสาเหตุมาจากอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ พันธุกรรมแล้วก็ฮอร์โมน ส่วนสาเหตุที่เป็นปัจจัยกระตุ้นอื่นๆ ก็อย่างเช่นแสงแดด ความเครียด การสูบบุหรี่ แล้วก็มลภาวะต่างๆ ค่ะ ผิวหนังของคนเราก็จะเริ่มเสื่อมสภาพลง แล้วก็เริ่มเห็นในช่วงอายุประมาณ 20 ปลายๆค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยความเปลี่ยนแปลงก็จะเห็นชัดขึ้นในแต่ละช่วงอายุค่ะ Triple Facial Rejuvenation นะคะ ก็คือเป็นการรักษาเพื่อให้ใบหน้าเนี่ยกลับมาอ่อนเยาว์ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก โดยเราจะนำศาสตร์ของศัลยกรรมตกแต่งผิวหนัง แล้วก็เวชศาสตร์ชะลอวัย หรือว่า anti aging ค่ะ เพื่อให้ผลการรักษาเนี่ยดีแล้วก็ยาวนานค่ะ ใครที่มีความกังวลเรื่องผิวหน้าเสื่อมสภาพนะคะ หรือว่ารู้สึกกังวลเรื่องผิวหน้าหย่อนคล้อย ก็สามารถเข้ามารับการปรึกษาที่ศูนย์ศัลยกรรมความงามโรงพยาบาลบางมดได้ค่ะ ซึ่งที่เราเนี่ยก็จะมีการรักษาด้วย facial contouring ซึ่งเป็นการรักษาให้ผิวหน้ากระชับโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดค่ะ โดยวิธีที่เรารักษาเนี่ยก็จะมีอันที่ 1 ก็คือ botulinum toxin หรือว่าโบท็อกเราสามารถฉีดเพื่อลบริ้วรอยได้ แล้วก็เอามาฉีดเพื่อกระชับผิวหน้าได้ค่ะ อันถัดมาก็คือเป็นการฉีดสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์ ก็จะช่วยเติมเต็มร่องที่เกิดขึ้นที่บนใบหน้า หรือว่าเอามาฉีดเพื่อยกใบหน้าที่เกิดจากความเสื่อมสภาพของไขมันชั้นเอ็นแล้วก็กระดูกค่ะ วิธีที่ 3 นะคะก็คือการใช้ microfocus ultrasound ค่ะ หรือว่า Ulthera มันจะช่วยกระตุ้นการหดตัวของคอลลาเจน แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ทำให้ผิวหน้าเรียบเนียน แล้วก็กระชับมากขึ้นค่ะ เนื่องจากทางโรงพยาบาลบางมดนะคะ เราเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นสำคัญค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือต่างๆเนี่ยเราจะต้องได้มาตรฐาน นอกจากนั้นแล้วทุกคนที่มาปรึกษาที่โรงพยาบาลก็จะได้รับคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ ทั้งในเรื่องแนวทางการรักษาเพื่อให้ผลการรักษาดีชัดเจนแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
สิ่งสำคัญเลยนะคะ การรักษาที่ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี คือการเลือกแพทย์ที่มีความรู้ ความชำนาญ รู้โครงสร้างของชั้นผิวเป็นอย่างดี ด้วยนวัตกรรมบวกกับความชำนาญของแพทย์ สาวๆ ก็บอกลาความกังวล ออกจากบ้านมาสวยท้าแดด และไม่ว่าจะซัมเมอร์ไหนก็สวยมั่นใจและเอาอยู่ค่ะ
เคล็ดลับการดูแลผิวที่จะสามารถชะลอความเสื่อมของผิวได้ ก็เน้นที่การป้องกันผิวค่ะ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนนี้ก็ควรจะป้องกันผิวจากแสงแดด แล้วก็เลือกใช้ครีมกันแดดให้เหมาะสมค่ะ วิธีการดูแลตัวเองง่ายๆ ก็อย่างเช่น นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทำจิตใจให้แจ่มใส งดความเครียด งดบุหรี่และแอลกอฮอล์ค่ะ